สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของดินทรุด ดินเป็นโพรงบริเวณรอบๆบ้าน จะทำให้บ้านเราพังไหม และมีวิธีการในการแก้ไขแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ปกติแล้วนะครับ การทรุดของดินรอบๆบ้านเนี่ย บางทีเนี่ยทรุดจนเห็นตัวคานหรือว่าเห็นตัวเสาขึ้นมาเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะดูว่าบ้านเราจะพังไหม แล้วจะทำการที่จะป้องกันแบบไหนดี ต้องมาดูสาเหตุก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นบ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเนี่ย เราจะมีการตอกเข็มอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความยาวของเข็มก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทรุดเนี่ย ตัวที่ทรุดจริงๆแล้วเนี่ยคือดินที่มาถมภายหลังรอบๆบ้านของเรา ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ดินยุบตัวนะครับ หรือว่าเกิดจากการกัดเซาะของน้ำที่น้ำฝนมามีการกัดเซาะตัวดินเนี่ยกัดกร่อนลงไป ก็ทำให้ดินไหลเข้าไปภายใต้บ้านของเรา ก็ทำให้ดินนั้น เรียกว่าสูญเสียไปหรือว่าทรุดตัวไป ทำให้เห็นในส่วนของโครงสร้าง ซึ่งการเห็นโครงสร้างเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าบ้านของเราจะต้องทรุดตามหรือพังถล่มลงไปนะครับ เราก็ต้องมาตรวจสอบดูว่าความมั่นคงแข็งแรงของบ้านเรายังอยู่เหมือนเดิมไหม ดูก่อนเลยครับ อันดับแรกว่าบ้านเรามีการเอียงไหม ถ้าบ้านไม่มีการเอียงไม่มีการทรุดตัวของตัวบ้านนะ โครงสร้างยังอยู่คงที่มั่นคงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสบายใจได้ เรามาแก้ปัญหาในส่วนของตัวดินที่มันทรุดตัวแค่นั้นพอละ เนื่องจากว่าตัวดินที่มันทรุดตัวเนี่ยมันจะเกิดเป็นโพรง หนึ่งคือเรื่องของความที่มันไม่สวยงามละ เวลามองก็รู้สึกไม่สบายใจครับ อันที่สองกังวลใจอีก มันจะมีสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์มีพิษ จะต้องเข้าไปอยู่ด้านใต้เข้าไปอาศัยนะครับ อันนี้ก็สร้างความกังวลใจให้กับผู้ที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเราก็มาทำการแก้ไขปัญหานะครับ โดยการตรวจสอบก่อนนะว่าไม่มีการทรุดไม่มีการร้าวในส่วนของโครงสร้าง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้ปัญหาเรื่องของดินทรุด คราวนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ คือเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของดินถม ถมเข้าไปเลยนะด้านข้าง แต่การถมด้วยดินนะครับ มันอาจจะเรียกได้ว่าใช้สัดส่วนของดินเนี่ยเยอะ เพราะว่าดินเนี่ยก็จะไหลเข้าไปด้านใต้ เป็นการลงทุนที่สูง ถ้าเราเห็นแล้วโอ้โห ได้ไม่คุ้มเสีย ก็อาจจะเลือกใช้วิธีการในการปิด ผิวด้านนอกนะครับ ทดแทนการที่จะถมดิน โดยการใช้ตัวแผ่นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด ซึ่งการใช้ตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด เราใช้ไฟเบอร์ขนาดหนาสักประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ปิดในส่วนของช่องเนี่ย โดยการขุดนะครับดินบริเวณที่มันทรุดเนี่ยด้านนอกเนี่ยลงไปสักครึ่งหนึ่งของความสูง ตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ แล้วก็ฝังไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด หลังจากนั้นก็แปะพิงไปกับตัวคานหรือว่าตัวผนังบ้านของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่เหลือเนี่ยมาถมด้านข้าง พูดง่ายๆว่าตัวแผ่นไฟเบอร์เนี่ยหรือว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดตัวนี้ เขาจะทำหน้าที่ในการปิด บังในส่วนของโพรง แล้วเราก็ ถมดินเพิ่มเข้าไปด้านข้าง เพื่อให้ไปดัน แปะติดในส่วนของตัวไฟเบอร์ซีเมนต์กับผนังบ้าน เพียงเท่านี้ก็สามารถที่เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ละ คราวนี้ในกรณีที่ตัวดินรอบบ้านมันทรุดสูงนะครับ สูงเยอะที ยี่สิบ เซน ห้าสิบ เซน ก็อาจจะจำเป็นอาจจะต้องใช้ สอง แผ่นซ้อนทับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ปิดมิดนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาได้ หลังจากนั้นก็อาจจะโรยในส่วนของหินเกล็ดหรือว่าปลูกต้นไม้ก็แล้วแต่เราจะทำการแก้ไขนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราไม่อยากทำเอง เราก็จะมีในส่วนของผู้ให้บริการนะครับ ซึ่งทาง scg เขาก็มีเรื่องของการบริการในเรื่องของปิดโพรงใต้บ้าน ซึ่งเขาก็จะมีบริการ สอง รูปแบบด้วยกันนะ ก็จะมีการบริการปิดโพรงแบบ fillgood แล้วก็การบริการปิดโพรงใต้บ้านแบบ Landscape Smart Space Covering ซึ่ง สอง ตัวนี้มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ โดยการปิดโพรงใต้บ้านโดยการฉีดวัสดุ เข้าไปแทนที่โพรงจนเต็มเนี่ยเราเรียกว่า fillgood เนี่ย เขาก็จะฉีดในส่วนของตัวคอนกรีตเข้าไปด้านในนะครับ แต่เป็นคอนกรีตที่เป็นสูตรพิเศษนะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าความเบา แล้วก็สามารถที่จะขยายตัวได้ปิดเข้าไปบริเวณตัวโพรงต่างๆ ใต้บ้านของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรอบบ้านเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินหรือว่าเป็นคอนกรีตนะทำได้หมดนะครับ เป็นการปิดแบบถาวรเลย โดยปกติแล้วถ้าโพรงลึกไม่เกินสักยี่สิบเซนเนี่ย จากใต้ท้องคานเนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่เปลืองมาก แต่ถ้าลึกกว่านั้นเนี่ย ก็อาจจะต้อง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งบริการ fillgood เนี่ยก็จะมีราคาขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โพรงเนี่ยที่มีขนาดความลึกเฉลี่ยประมาณสักสิบถึงยี่สิบเซนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว fillgood เนี่ยได้ แบบที่สองนะครับก็คือการปิดผิวด้านนอก โดยบริการเนี่ยเป็น Landscape Smart Space Covering ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ วัสดุในการปิด ปากโพรงด้านนอกนะครับ แล้วก็จะทำการเทตัวดินแข็งหรือว่า Soil Stabilizer กั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง แต่เมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวโพรงอยู่เหมือนเดิมนะ มันจะเหมือนวิธีการแรกที่เราปรับปรุงเองนั่นแหละ โพรงอยู่เหมือนเดิม แต่เราจะมองไม่เห็นโพรงนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันการทรุดบริเวณรอบข้าง ของตัวบ้านของเราเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการปิดโดยวัสดุเนี่ยสองแบบด้วยกันนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นโพรงที่มีความสูงประมาณยี่สิบเซนเนี่ย เขาจะใช้ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดเหมือนกันนะครับ ขนาดประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดว่าโพรงนั้นลึกเกิน ห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย เขาจะใช้ในส่วนของแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปในการปิดแทนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะทำการเทคันดินแข็งนะครับ หรือว่า soil stabilizer เนี่ยเพื่อกั้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการทรุดตัวอีกในอนาคตนะครับ ซึ่งบริการนี้ก็จะมีราคาถูกกว่าตัว fillgood นะ อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน บาท สำหรับการปิดโพรงที่ความกว้างไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวโดยรอบเนี่ยไม่เกิน สิบห้า เมตร คราวนี้ถ้าเกิดว่ายาวกว่านั้นหรือว่ากว้างกว่านั้นเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของราคาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการทั้งสองตัวได้ มันก็จะมีความแตกต่างกัน ถ้าจะเอาแบบปิดในส่วนของโพรงแบบถาวรก็เลือก fillgood แต่ถ้าเกิดต้องการการปิดผิวด้านนอกนะครับ แล้วก็ทำการป้องกันไม่ให้เกิดการทรุดตัวอีกในอนาคต ก็สามารถเลือกตัว Landscape Smart Covering ได้ ตัวนี้ก็จะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า อันนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ หรือว่าจะประยุกต์หรือว่าทำเองก็ได้นะครับ วิธีการไหนก็ได้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันด้วยนะว่าป้องกันการทรุดตัวเพิ่ม แล้วก็ป้องกันสัตว์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ยจะเข้ามาอาศัยภายในโพรงใต้บ้านของเรานั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการที่จะเลือกใช้บริการต่างๆ หรือว่าเลือกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของโพรงใต้บ้านที่เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ